สวัสดีครับ ผม มานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็วันนี้อยู่ที่ร้านแกรนด์ราเมงนะฮะ ก็เป็นร้านเก่าแก่ ของทองหล่อนะครับ ตรงนี้ก็ปากซอยทองหล่อ แล้วก็ต้องมีรถแดงรถเมล์ทองหล่อนะฮะ แล้วก็สั่ง มาครับมีเมนูครับราคาก็ เป็น พวกราเมงเลยครับ ราคาก็ตั้งแต่ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบสองร้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะสั่งแบบไหน มีหลายอย่างมากมากนะครับ แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนแล้วสั่งแบบไหน มีทั้งชิโอนะครับชิโอก็คือจะเป็นพวกแบบน้ำใสน้ำเกลือนะฮะแล้วก็ โชยุก็เป็น เป็นซุปโชยุ มีพวกอุด้งข้าวหน้าแกงต่างๆ ข้าวราดนะฮะ พวกสเต็กข้าวราดแกงกะหรี่นะฮะคาเรแล้วก็ พวกราเมงประยุกต์ต้มยำกุ้งต้มยำทะเลน้ำใสน้ำข้นนะฮะแล้วก็จะสั่ง ได้อันนี้เป็นแบบ เมนูที่เป็นเมนูฟิวชั่นนะครับ สำหรับลูกค้าคนไทยนะฮะผมก็ มาระลึกความหลังเมื่อก่อนนี้เคยอยู่ที่ทองหล่อนะครับ ฮะก็ นั่งมานั่งรถแดงนะครับ แล้วก็นานๆจะกลับมากรุงเทพทีนะครับ แล้วก็นี้สั่ง ราเมงนะครับอ้อนี่ ลืมให้ดูชื่อ อันนี้ครับชิโอบะตะราเมงนะครับ น้ำใสหน้าหมูซีอิ๊วแล้วก็ใส่เนยอ่าใส่เนยด้วยเป็นยังไงครับ มา ชิมกันดูนะครับ นี่ครับก็มีไข่นะครับ ไข่ยางมะตูม แล้วก็มีหมู มีหน่อไม้นะครับ มีพวกต้นหอมมีผักนะฮะ อันนี้เห็ดหูหนูนะฮะแล้วก็เนยอ้าวใส่เนย นะครับ เป็นเนยดูสิ รสชาติจะออกมาเป็นยังไง ราเมงใส่เนยนะครับ นะครับ เอาให้เขาเต็มสูตรก็ละลายให้ทั่ว ไม่ใช่ชีสนะครับ เป็นเนยสด นะฮะ ต้องทานร้อนๆนะฮะ ชิมน้ำซุปกันก่อน อืม เป็นน้ำซุปหอมเนยครับ ต้องคนที่ชอบทานพวกเนย อืม น้ำซุปนี่หอมเนย เครื่องปรุงก็มีอยู่ด้านนู้นนะครับ แต่ว่าผม ชอบกินแบบรสชาตินิ่มนวลนะครับ ก็เส้น เส้นจะเป็นเหนียวนุ่มนะ ร้านนี้เนี่ย ถ้าทานเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นรสชาติแบบ แบบญี่ปุ่นนะ คือเป็นรสชาติแบบ เออ เขาเรียกว่ายังไงแบบมัน อ่อนโยนนะรสชาติอ่อนโยนไม่จัดจ้าน งานจะเป็นซุปนิ่มนวลนะครับ อืม งั้นถ้าใครสั่งใครชอบรสจัดจ้านเนี่ย แต่อยากทานเส้นเหนียวนุ่มแบบราเมงญี่ปุ่นเนี่ย มาที่นี่เนี่ยก็แนะนำว่าให้สั่งพวก รสต้มยำนะครับ แค่นี้เป็นรสเนยนะฮะ หอมเนยเต็มที่เลย งานนี้สำหรับคนที่ชอบเนย แต่ถ้าคนไม่ชอบเนี่ยก็คงต้องบอกว่าอาจจะเลี่ยนเล็กน้อย นะ แล้วพวกนี้เขา จะเป็นเหมือนกับพวกญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นกับจีนเนี่ย ตระกูลบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เขาจะเน้นกันที่เส้นนะครับความนุ่มเหนียว แล้วก็น้ำซุป อ่าแต่ว่าของเราเนี่ยจะเป็นแนวของจีนใต้นะครับ แล้วเราก็รับมาประยุกต์ของเราจะเน้นเครื่องนะครับจะต้องใส่เครื่องเยอะมีเหมือนเราสั่งเย็นตาโฟนะครับสั่งอะไรมันก็มีเครื่องเคราต่างๆเต็มไปหมดเลย นะฮะ ก๋วยเตี๋ยวแคะหรืออะไรเงี้ยก็จะมีเครื่องนู้นมีเครื่องนี้เต้าเต้าหู้ มีอะไรเต็มไปหมดนะฮะแต่ว่าอันนี้เขาเป็น แบบเน้นน้ำซุปแล้วก็เส้นนะฮะไปเมืองจีนเนี่ย เครื่องยิ่งน้อยกว่าญี่ปุ่นอย่างญี่ปุ่นยังมีก็ใส่อย่างนี้มาครับใส่หน่อไม้นะฮะ เมืองจีนเนี่ยมีแต่ผักกับ วิญญาณหมูหน่อยนึงนะครับโดยเฉพาะที่ทางจีนเหนือนี่ เครื่องน้อยมากครับ อืม ผักเฉยๆเส้นก็เหนียวนุ่มนะ ไข่ต้มยางมะตูมครับ ไข่อร่อยดีครับ ต้องตามด้วยเส้น ก็ ชามนี้ก็คงสำหรับคนชอบรสชาติเนยนะฮะ ส่วนร้านนี้เนี่ยก็ เก่าแก่ครับนะฮะหลายปีละแล้วก็ ใครที่ชอบรสแบบเนี้ยรสญี่ปุ่นนะครับก็ทานได้แต่ถ้าไม่ชอบรสญี่ปุ่นผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า มันจะเน้นความนุ่มนิ่มนิ่มนวล ของน้ำซุปแล้วก็องค์ประกอบหลายอย่างนะครับซึ่ง มันจะไม่ถูก โลกของคนที่ชอบความจัดจ้านนะครับ นี่ครับก็ตรงรถแดงเนี่ย รถแดงเจ็ดบาท วิ่งสุดสาย ก้นซอยทองหล่อนะครับวิ่งไปถึงเพชรบุรีครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ